ดีไหม หรือว่าเป็นอีกแล้วอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นางบีขออนุญาตเช็คดูเพจก่อน เพจนางบีทูไม่ขึ้น ขึ้นแต่เพจนางบี เดี๋ยวนางบีเบิ่งก่อน เบิ่ง ทำไมสัญญาณมันไม่ชัดน่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิด Wi-Fi แป๊บนึงค่ะ อ่ะ มันตอนนี้ ชัดอยู่ไหมอ่ะ คือค้างละบาดนี้ ค้างบ่ เซาค้างแล้วเนาะ โอเค อันนี้เพจนางบีทู เพจนางบีเป็นยังไง โพสต์ข้ามเพจเลยค่ะ โอเคค่ะ มาหมู่เจ้าค่ะ นางบีสิเว้าความฝันให้ฟัง นางบีอะฝันนะคะทุกคน นางบีฝันว่า อันปิงแหม อีปิง ปิงเกาะเต็มแขนเต็มขาข่อยเลย ปิงเกาะแบบเกาะเยอะมากนะคะหมู่เจ้าขา เกาะแบบโอ้โห ปิงข่อยคือหลายแท้ สวัสดีทุกคนเลยนะคะหมู่เจ้าขา สวัสดีทั้งสามเพจเนาะหมู่เจ้าขา นางบีไลฟ์ทีเดียวสามเพจเลยค่ะ ก็เลยแบบว่าลองเบิ่งค่ะว่ามันสิเป็นจังใดจังซี่แหมหมู่เจ้า มา สวัสดีทางเพจนางบีทูด้วยนะคะหมู่เจ้าขา สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้นางบีหน่อยค่ะหมู่เจ้าขา กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ เพจนางบีทูตัวเลขคือบ่ขยับ มันเป็นแนวใดกะว่า ฮึ มันเป็นแนวใดหมู่เจ้า มาเว้าเรื่องความฝันให้นำกันค่ะหมู่เจ้าขา เว้าความฝันนำกัน ตัวเลขเพจนางบีทูไม่ขยับ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่ามันบ่ขยับกันแล้วกันเนาะ ทางนี้ก็บ่เป็นหยัง อ่ะ สวัสดีค่ะ คุณนิรนาถทางเพจบีซีโกนะคะ แล้วก็คุณน้องวันด้วยนะคะ ทางเพจนางบี แล้วก็คุณสาวิตรี คุณวัฒนา คุณสุวรรณะ ทางเพจนางบีทูเด้อหมู่เจ้าเนาะ มาค่ะ กำลังจะผัดบวบแล้ว แต่ว่านางบีสิเว้าความฝันไปนำเนาะหมู่เจ้าเนาะ นางบีฝันแบบ เมื่อคืนนี้นะคะ จับเต่าได้ อาจจะเป็นเพราะว่า เพราะว่าเต่าใหญ่หรือเปล่าน่ะ เต่าใหญ่ทุกคน เต่าใหญ่มาก ไอ้แก้วกับพี่ไทยนะคะ หมู่เจ้าขา เมื่อคืนนี้พากันขับรถสิไปซื้อเบียร์กันนะ จะไปซื้อเบียร์ แล้วบัดนี้ไปจับอันนี้ได้ไหม เต่าเป็นเต่าบกนะคะ คือเต่าบกกับเต่าน้ำ นางบีแยกออกเนาะหมู่เจ้าเนาะ เต่าบกกับเต่าน้ำนะคะหมู่เจ้าขา บางคนก็คิดว่าเต่าอ่ะ ควรที่จะอยู่ในน้ำไปตลอด บ่ค่ะ เต่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะหมู่เจ้าขา แต่ว่าเต่าที่นางบีจับ เอ้ย ที่บักแก้วจับได้เมื่อคืนนี่ ก็เป็นเต่าบกนะคะ ที่ส่วนมากสิอยู่เทิงบกหลายกว่าเทิงน้ำจังซี่แหมหมู่เจ้าขา เออ บัดนี้โตใหญ่หมู่เจ้าขา คือปกติเวลาเฮาเห็นเต่าตามบ้านเราจังซี่เนาะหมู่เจ้าเนาะ เดี๋ยวเว้าไทยออกลาวเสย เห็นเต่าตามบ้านเฮาแหม มันจะก็คือตัวใหญ่สุดกะสิ ประมาณนี้แหละมั้งเนาะ ใช่ไหม ที่มันชอบขึ้นมาตามถนนตามทุ่งนานะคะ ตัวประมาณนี้ใช่ไหมคะหมู่เจ้าขา แล้วบัดนี้บักแก้วกับพี่ไทยขับรถไปสิซื้อเบียร์นี่ขึ้นมาอยู่หน้าบ้านนางบีตรงนี้เลยค่ะทุกคน นางบีก็ปิดไฟแล้วนะคะ แต่ว่ายังบ่ทันได้นอน ก็บ่เชิงว่าปิดแบบ 100% ดอก แบบปิดประตูปิดไฟข้างล่างนะคะ ปิดไฟข้างล่างเรียบร้อยแล้ว ก็กะว่า เออ สินอนแล้วเนาะ มันก็ 5 ทุ่มแล้วค่ะทุกคน เออ เมื่อยค่ะเมื่อวานนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าแดดแรงหรือเปล่า นางบีก็เลยเมื่อยนะคะ นางบีก็เลยทำการแบบว่า ปิดไฟ แล้วไป 5 ทุ่มไอ้แก้วกับพี่ไทยกินเบียร์กัน ทุกคนรู้ไหมคะว่า เต่าอะ เต่าที่แบบว่าเราเก็บได้ ปกติเต่าเท่ากระติกนี้ถือว่าใหญ่ใช่ไหมคะ เต่าตามทุ่งนาน่ะ เจ้าฮู้บ่คะว่าตอนนี้อยู่ในโอ่ง ใหญ่กว่ากระติกเหล้า โอ้ ใหญ่กว่ากระติกสีแดงนี่ค่ะทุกคน ใหญ่กว่ากระติกสีแดงเนี่ย หมู่เจ้าคิดเบิ่งเอาโลด คิดเบิ่งเอาโลดค่ะ มันใหญ่ แล้วหนัก 11 กิโลครึ่ง หนัก 11 กิโลครึ่ง เอา หมู่เจ้าคิดเบิ่งเอาแหม โอ้ยเนาะ เมื่อคืนนี้นางบีก็เลยอันส่องๆ เบิ่งนะคะหมู่เจ้าขา นางบีก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ฉันสิเฮ็ดจังใด ฉันควรปล่อยไปตามธรรมชาติ หรือว่าฉันควรจะจับแบบว่าเอาไปให้ศูนย์อนุรักษ์ดี ฉันควรสิเฮ็ดจังใดดี เฮ้ย หมู่เจ้า หมู่เจ้าคิดว่านางบีสิเฮ็ดจังใด นางบีเองก็กลัวแบบว่า มันก็มีคนบางประเภทอะนะหมู่เจ้าขาที่กินอะไรที่มันแบบวิปริตจังซี่นะคะ มันก็กินแบบจังซี่แหม กินเต่าจังซี่แหม แก้วไปยกมา บักแก้วมาแล้วค่ะหมู่เจ้าขา นางบีก็กลัวน้องไม่ปลอดภัยจังซี่แหม เออ นั่นแหละ เฮ็ดหยังเนาะจ้า นางบีกำลังจะผัดบวบนะคะทุกคน นี่บักแก้วมาแล้วเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวให้บักแก้วเล่าต่อค่ะหมู่เจ้าขา สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าเกิดว่า นางบีจะเอาไปให้ศูนย์อนุรักษ์นะคะมุเจ้าขา เขาก็ได้เด้นางบีไม่มีปัญหาค่ะ แต่ถ้าเอาไว้ปล่อยสู่ธรรมชาตินะคะ สมมติว่าน้องไม่ได้มาเจอ คนที่ใจดีจังซี่แหม สิเฮ็ดจังใดอ่ะ สิเฮ็ดจังใดเบิ่งมุเจ้าขานี่มาแล้ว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 
หยิบออก
ป๊าดมุเจ้าเอ้ยหนัก11กิโลครึ่งนะคะให้เบิ่งกระดองเนี่ยให้เพิ่นเบิ่งกระดองป๊าดพระเจ้าค่ะ ไม่ใช่ตัวเล็กๆเลยนะคะพระเจ้าค่ะ11กิโลครึ่ง11กิโลครึ่งนี่แหม
นี่เทียบกับหนูเลย
นี่ เออ แล้วนี่กระติกสีแดงตะกี้เนี่ยก็เกษตรถือ ใหญ่กว่ากระติกแหมพระเจ้าขาเจ้ากระเบื้องเอารถ
ไงครับ เมื่อวานน่ะ ผมสิไปร้านค้า
ต้มมาสั่นอุ้ยเจ้าคือใจลายแท้เอี้ยเจ้าคือใจลายแท้อุ้ยนางบีบ่มักคอมเมนต์จังซี่แหม ต้มว่าสั่น นี่แหละเห็นบ่ที่สาเหตุที่นางบีใจหนึ่งอยากจะปล่อยสู่ธรรมชาตินะคะมือเจ้าขา แต่นางบีกลัวอะไรคะกลัวมีคนใจร้ายคือไม่ใหญ่อันนี้เลยแหม เอาไปต้มว่าสั้น เจ้าคือสิใจร้ายแท้เอี้ยเจ้าคือสิใจดำอำมหิตแท้ เขาก็มีชีวิตมันบ่แม่นแนวกินฮอดปานนั้นเขาบ่ได้ อึดอยากฮอดปานนั้นเนาะจังสิมากินตอกกินเตา เจ้าก็ได้เอ้ยเนาะ งึดหลาย ถ้านางบีปล่อยนะคะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ แต่นางบีคิดว่าถ้าเกิดว่านางบีเอาไปให้ศูนย์อนุรักษ์ ซึ่งก็เป็นเต่าบกที่ใหญ่มากๆ ถ้าเกิดว่านางบีเอาไปให้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเสียไปอยู่ไสล่ะ <laughs> เขาอยู่บงใดล่ะมือเจ้าขา เออ เสียไปอยู่ไสล่ะมือเจ้าขาเสียเอาไปให้ศูนย์อนุรักษ์อยู่หมองใดล่ะ เป็นเต่าน้ำจืดนะคะบ่แม่นเต่าทะเล จังซี่แหม นางบีก็บ่ได้ว่าสิเลี้ยงดอกค่ะมือเจ้าขาแต่ว่าก็ มันมีค่ะ คนที่แบบว่า บ่ได้เป็นคือแบบว่าคือจังนางบี หรือว่าคือจังหลาย ๆ คนจังซี่นะคะ มันมีคนกินเต่า ในหมู่บ้านคอยนี่แหละ หลายคนโพดบาทนี่ ก็ย่านแบบว่า เขาสิจับไปกินจังซี่แม่มือเจ้าขาคือนางบีไม่ชอบเลย ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าของฮู้จังซี่แหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมือเจ้าขาสวัสดีทุกคนเลยนะคะ เนาะมือเจ้าเนาะเลี้ยงไว้เลยค่ะ น้องจะได้ปลอดภัยปล่อยไปเดี๋ยวเจอกับคนใจร้าย อีหลีเดี๋ยวมื้อนี้ หาเลขเตา <laughs> หวยเล้าออก โอ้ยเนาะสวัสดีตอนเช้าค่ะนางบีกำลังทำ เออ นางบีทำแกง จะให้เกษตรผัดบวบนะคะมุเจ้าขา อันนี้มันไม่มูฟนะเพจนางบีทูไม่รู้คนดูเท่าไหร่ เพจนางบีนี่อันนี้เลขของเพจนางบี อันนี้เพจของบีซีโก เนี่ย BC Go BC Go คนดูเท่านี้ เพจนางบีทู หรือว่ามันรวมกันวะไม่รวมนะเพราะว่าตัวเลขมันไม่เหมือนกันเนี่ย
อืม
มันแจ้งเตือนแค่ใน YouTube
แต่ตัวเลขมันบ่ซ้ำกันเลย เนาะมุเจ้าเนาะ สวัสดีจ้าสบายดีไอ้บีไอ้สติ๊กสบายดีจ้ากำลังไอ้นี่บวบค่ะเห็นบวบเขาซื้อมาไว้เมื่อวานกันเลยอยากกินผัดใส่ไข่ เนาะ กินผัดใส่ไข่
แล้วก็เดี๋ยวพี่ก็ไปซื้อไม้ก่อน
เลี้ยงเองเลยจ้าพี่บี เลี้ยงเอง ก็ต้องเฮ็ดคอกเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ให้ยังดีใหญ่มากทุกคนเต่าแบบ11กิโลนะ11กิโลครึ่งซึ่ง บอเลยค่ะแต่ว่าบัดนี้เมื่อคืนนี้นะคะมุเจ้าขานางบีฝันมาบอกพื้นความฝันเธอนึงตีเลขแค่
ฝันบ่เมื่อคืนเคยฝันบ่
ฝัน
อืม
เมื่อคืนฝันว่า ปิงเกาะ
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่ากูเห็นปิงในเตาหรือเปล่าเมื่อคืนนี้
โอ้ยก็ปิงหน่อยๆนะ
ปิงเกาะนางบีเต็มแขนเต็มขาเต็มแบบ ดึงจังใดก็ดึงบ่ออกจังซี่แหม นางบีก็เลยตัดสินใจว่า นางบีเฮ็ดจังใดก็บ่ออกเนาะมื้อเจ้าเนาะแค่นางบีเอาเท้าเอามือลงไปจุ่มน้ำแป๊บเดียว ปิงเต็มมาหยะเลยค่ะเกาะตามแขนตามขานางบีเกาะโอ้โห
อายุเท่าไหร่นะ
แบบ ตัวเล็กตัวน้อยโตใหญ่ฮะ
พี่อายุเท่าไหร่ปีนี้
40
วันที่4เนี่ย
อย่าเว้าเรื่องอายุเป็นอย่างคนหัวมา เนาะบัดนี้นางบี
35
ก็เลยแบบว่า มุเจ้าขาเฮ็ดจังใดก็บ่ออกดึงจังใดก็ดึงบ่ออกดึงจังใดก็ดึงบ่ออกค่ะ
53 54
นางบีก็เลยตัดสินใจ
ที่พี่เจอ
อัน ดึงให้ไอ้สติ๊กดึงไอ้สติ๊กก็บ่ดึงให้เพิ่นว่าบ่ดึงดอกกูย่านเพิ่นว่าจังซี่ นางบีก็เลยเอาเกลือโหยค่ะ
มีบ้านเลขที่นำเด้อ
ฝันแม่มุเจ้าขาฝัน ถ้าไปปล่อยกับเดียวสิมีคนเอาไปตรงมันหนีมุเจ้าขา มือนั่นนางบีโกรธมากนางบีโกรธแล้วจำฝังใจเลยค่ะเรื่องเต่านะ นางบีเครียดเครียดนะคะ เพิ่นไปดำนาให้นางบี สมัยตะกี้สมัยน่าจะประมาณ7 ปีที่แล้ว แล้วทีเนี้ยเต่าอยู่ในไหนานางบีเนาะมุเจ้าขาเต่าอยู่ในทุ่งนานางบีเขาจับได้บัดนี้นางบีก็บอกว่าให้คอยหนูสิเอาไปปล่อยว่าซั่นหนูสิเอาไปปล่อย เพิ่นกับทำทาไห้นางบีเด้เพิ่นกับไห้นางบีแล้วทีนี้นางบีก็เลยไปใส่คุไว้ค่ะมือเจ้าขาบัดนี้นางบีลืมค่ะนางบีขึ้นบ้าน นางบีขึ้นบ้าน พอขึ้นบ้านไปปุ๊บนะคะ กลับลงมาว่าสิเอาเต่าไปปล่อย สรุปเต่าหายค่ะ บาดนี้นั่นเช้ามานางบีก็เลยถาม เพิ่นว่า เต่าข่อย เจ้าเห็นเต่าหนูบ่ว่าซั่น เออ เห็นอยู่ว่าแต่อีหล่าสิขังไว้บ่เอาว่าซั่น อันแม่เอาไปกินแล้วว่าซั่น โอ้ย นางบีเสียใจยังบักคัก เอาเต่าไปต้มกินหมู่เจ้าค่ะ นางบีเสียใจแฮง บอกเลย นางบีบ่มัก บ่มักอีหยังที่มันเป็นจังซี่แหม บ่ชอบแหม งึดหลาย ก็เลยว่าสิเอาไปให้แบบ นางบีคิดเมื่อคืนนี้คุยกับไอ้สติ๊กว่า ถ้าเกิดว่าเราเอาไปให้ศูนย์อนุรักษ์น่ะ ดีบ่ เพราะว่าเขา แต่ว่าเขาเป็นเต่าน้ำจืดนะคะหมู่เจ้าขา เออ เต่าบกจังซี่นะคะ เป็นเต่าบก นางบีก็เลยเว้ากันนะคะ ว่า ดีบ่ เอาแก้วไปใส่นั้น แล้วทำไมเอาไอ้ลักกี้ไปอ่ะ ฮะ มันบ่หลายจังได๋ ไม้มันยาว อีหลีค่ะหมู่เจ้าขา เคยฝันแบบนี้ตอนเป็นสาวสิได้ผัว มีครอบครัวมาแล้วอ่ะซั่น นางบีสิได้ผัวอีกติ เขาสิเลี้ยงลูกนางบีในท้องบ่ล่ะหึ <laughs> เอ้ย เอาไปปล่อยวัด วัดก็ไม่มีที่จะให้ปล่อยหรอกค่ะ สระน้ำอยู่วัดก็บ่มี <laughs> เอารถคันไหนไป
เอาลักกี้แล้วมัน 3 เมตรเอง เปิดท้าย
เฮ้
ใบขัดน้ำฝนรถนั่งมันบ่ดี
มันบ่ได้ตกดอก แต่มื้อกูสิไปซื้อรถไว้ให้หมู่มึงขับไปซื้อไหม
โอ้แล้ว
มึงหัวแต่เห็นติ มึงเบิ่งไลฟ์สดกูแล้วก็มึงย่างมาเบิ่งเด้อนี่ <laughs> มึงคาแต่เมา มึงบ่รู้เรื่องดอก อีหลี <laughs> ฝันดีค่ะพี่บี รับโชคอีหลีบ่ รับโชคอีหลีบ่ แม่นบ่นี่ หืม ให้นางบีรับโชคอีหลีเด้อเอ้ยเด้อ ตัวใหญ่บ่ใหญ่ เอา 11 กิโล มึงก็คิดเบิ่งว่าเป็นหยัง 11 กิโลครึ่ง 11 โลครึ่ง เป็นเต่าบกที่แบบ โอ้โห หมู่เจ้าค่ะ น่าจะเป็นตัวผู้อะ เท่าที่นางบีดูเมื่อคืนนี้นะคะ แล้วก็อ่านนะคะ ลักษณะของเต่าตัวผู้ตัวเมียจังซี่แหม
บังใดนี่อัง
อยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้านเฮานี่ อยู่ไปแล้ว
มาให้โชค
คือบ่ให้ คือบอกมาว่าเนาะ จะได้ซื้อหวย
ซื้อได้ก็บ่ถืกดอก เลขออก 66 เต่าพ่อมึงอยู่ไสสิตีเลขเป็น 66 ให้กูถามแน่ กับ 02 น่ะ ออกมาเมื่อวานก็บ่ถืกดอก อีหลี สิมาแต่นั่นนี่จังใด บ่ได้กินกาแฟมื้อเจ้าเอ้ย นางบีคิดฮอดกาแฟนางบี ไปเอากาแฟมาแน่เกษตร คิดฮอดกาแฟนางบี อยากกินกาแฟนางบียังบักคักเลยแหม อุ้ย อยากกินอีหลีเด้บ่ได้เว้าเล่นเด้มื้อเจ้า อยากกินกาแฟนางบีก็อดเอาค่ะ อีก5 อาทิตย์ก็คลอดลูกแล้ว ลูกนี่ก็ได้โอ้ยกลับหัวเถอะลูกเอ้ยกลับหัวเถอะมามีหายใจไม่ออก ย้อนย้ำคืนน่ะหายใจบ่ออกค่ะมือเจ้าขาลูกโตใหญ่ มันก็ดันขึ้น นี่กาแฟอยากกินแฮงมือเจ้าขาขอกินหน่อย คุณหมอคะนางบีขอกินกาแฟหนึ่งแก้วได้ไหมคะคุณหมอ
ได้ค่ะ
อยากกินค่ะ คุณหมอนางบีขี่บออกค่ะเศร้านี่ ลูกนางบีเริ่มตัวใหญ่ค่ะ คุณหมอคะคุณหมอบอกว่าได้ค่ะ กาแฟจอยอุ้ย อีหลี มาเด้อ สวัสดีจ้าหรือเลี้ยงก็ได้จ้าพี่บีถ้ามีพื้นที่ไอสติ๊กแล้วกาสิลักน้องคักอยู่แล้วรักสัก ไอสติ๊กมักอยู่แล้วค่ะเว่าพื้นสัตว์นะ ไอสติ๊กเราหัก สัตว์อีหลีค่ะ เออ ถ้าเกิดว่าเลี้ยงเองจังซี่แหมหรือว่าเฮาสิลองเลี้ยงเองเบิ่งก่อนหือ หรือว่าเพิ่นอยากเมื่อคืนนี้นะคะ เอาตรงๆเลยค่ะ ก่อนที่นางบีจะนอนหลับนะคะนางบีลูบกระดองเขาแล้วนางบีก็คุย น้องมุเจ้าขา นางบีก็คุยค่ะว่า ถ้าเกิดว่า อันสิอยากอยู่นี่หรือสิอยากไป อยู่สวนสัตว์จังซี่แหมให้มาเข้าฝันให้มาบอก แล้ววันนี้นางบีก็เลยฝันว่าเห็นปิงเกาะนั่นแหละค่ะพระเจ้าขาเกาะน้องบี เต็มแขนเต็มขา นั่นละมุเจ้าขา เต็มแขนเต็มขาค่ะแล้วบัดนี้นางบีไม่ได้ฝันอันแค่นั้นนะคะนางบีฝันว่า นางบีอัน เหมือนกับว่าในแม่น้ำนั่นแหละที่ปิงเกาะขึ้นมานะคะมุเจ้าขาข้างๆบ่แน่ใจว่าเป็นศาลาหรือเป็นอีหยังดอกมุเจ้าขา เป็นงานเลี้ยงอีหยังนี่แหละ เต็มเลยค่ะมุเจ้าขาเต็มเลยเต็มอายะเลยคนเยอะมาก แล้วทุกคนก็แต่งตัวสวย ในขณะที่ปิงเกาะนางบีน่ะมุเจ้าขาปิงเกาะนางบีขึ้นมาน่ะเมื่อคืนน่ะ ในความฝันน่ะ นางบีแต่งตัวสวยมากเลยนะคะมุเจ้าขานางบีเองก็แต่งตัวยังบักงามฮะ บ่มี
อันนี้
มึงใส่ตังกูเบิด มีอยู่200ว่านั้น เติมน้ำมันรถ200
500
เพราะว่าแต่สิเติมน้ำมันรถ200เครื่องรถ3,200เติมน้ำมัน200กูก็เหยียบเธอเดียวเร่งเธอเดียวก็เบิดแล้วนั่นเพื่อนกินน้ำมันไว้อย่างว่าโลด มันเถ่ามันเถ่ามันหลายปีแล้ว6-7 ปีแล้ว7 ปีแล้วรถใส่ซูมือเฮ็ดเงินให้ว่าจากล้านแล้วนั่นล่ะนางบีฝันแบบนี้ค่ะมือเจ้าขา เออ ฝัน คุณรู้ไหมคะว่านางบีฝันทุกสิ่งทุกอย่างอะมือเจ้าขาขันซิเว้าไปเนาะนางบีฝันทุกสิ่งทุกอย่างทุกครั้งที่ฝันน่ะ ทุกอย่างดีหมดเลย อีหลีอาจจะเป็นเพราะว่านางบีเป็นคนคิดบวกหรือเปล่ามือเจ้าขา ฝันยังไดกับแม่นฝันดีเบิดสำหรับตัวนางบียังซี่นะคะบางคนฝันว่าตัดผมจังสันจังซี่ บางคนฝันว่าฟันหลุดสิเป็นจังสันจังซี่ แต่นางบีไม่เคยคิดไปในแนวที่ไม่ดี เพราะบัดนี้ พอนางบีคิดไปในแนวบวกบวกจังซี่นะคะมือเจ้าขา นางบีก็เจอแต่สิ่งดีๆเด้มือเจ้าอีหลีค่ะนางบีตีทุกสิ่งทุกอย่างตีความฝันของตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นเรื่องที่ดีหมดเลยนางบีก็เลยเจอแต่เรื่องดีๆเลยค่ะ เกิดขึ้นดีเบิดสู่อย่าง เอ้าอีหลีจริง ๆ ค่ะ เป็นจังซี่เนาะมือเจ้าเนาะอาจจะเป็นเพราะความเชื่อส่วนบุคคลที่เขาอาจจะจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่า คนเราถ้าเกิดว่าจิตเราโฟกัสอะไรยังไง มันก็สิเป็นจังสันมันอาจสิเป็นจังสันอีหลีก็ได้เนาะมือเจ้าเนาะเออ มันอาจจะเป็นจังสันอีหลีก็ได้ค่ะมือเจ้าขา มาเว้ากับนางบีแน่เป็นฝันที่ดีค่ะ เป็นฝันที่ดีคุณนารัญญาบอกว่าคอยฝันแบบนี้บ่ดีเลย อันนั้นจักแล้ว พี่บีพาไปเบิงในจ่าบักแก้วยกมาให้เบิงแล้วเพิ่นอยู่ในโอ่งนะคะ ตอนนี้คือนางบีกำลังปรึกษากันนะคะ ว่าถ้าเกิดว่านางบีเอาไปให้ที่เขาอนุรักษ์เต่าจังซี่นะคะ เอาไปมอบให้สวนสัตว์จังซี่แหมก็ดีนะคะมุเจ้าขา หรือว่านางบีสิทำพื้นที่ให้เขา แล้วเลี้ยงเขาจังซี่ ดีบ่เพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยสู่ธรรมชาตินะคะมุเจ้าขานางบีไม่รู้อ่ะ เพราะว่านางบีเคยเจอกับประสบการณ์ตัวเองเอาตรงๆเลยค่ะนางบีเจอกับประสบการณ์ตัวเจ้าของค่ะ ก็คือกลัวคนใจร้ายนะคะมุเจ้าขาเอาน่องไปกินนะคะ เพราะว่าเคยเจอกับประสบการณ์เพราะว่าคนแถวนี้มันก็มีบางคนนะคะมุเจ้าขาที่แบบว่าตายอึดตายอยากมาแต่ใส่กระบฮูกินเตาไปยังสี่ไหมนางบีแบบกินเต้ากินกระลอกไปยังสี่นางบีคือนางบีรับบ่ได้เอาตรงๆเลยค่ะนางบีรับไม่ได้นางบีไม่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบนี้นางบีก็ย่านนะคะ เพราะว่านางบีเองก็เนาะเนี่ยคือจังขึ้นมาไลฟ์สดจังสี่นะคะเขาก็รู้แล้วนะคะ ว่านางบีมีเต่าตัวใหญ่จังสี่แหมมุเจ้าขาถ้าเกิดว่าปล่อยจังสี่นางบีขันเฮ็ดคลิปปล่อยจังสี่มุเจ้าขาเขาก็ฮู้ว่าปล่อยเต่าหมองใดจังสี่แหม มันก็สิมีคนที่แบบ จิตใจแบบอำมหิต บ่ได้สนอีหยังดอกค่ะว่าแม่นกูสิกิน อุ้ยของแซ่บตัวนี้ของแซ่บตัวนี้มึงบ่มีแนวแซ่บติมึงกินแป้นพุ่นไปมึงกินไม้พุ่นไป ของกินเยอะแยะมึงสิมากินหาสิแตกอหย่างมันบ่แม่นแนวกินฮอดปานนั้นดอก มันบ่แม่นสมัยแต่กอกแต่กี้แล้วล่ะยังสิหาแนวกินอีหยังก็บ่มีนะ เอาอีหลี นางบีก็เลยแบบว่าบ่รู้สิเฮ็ดจังใดดีมื้อเจ้าค่ะก็เลยจะปรึกษากับไอ้สติ๊กอีกรอบนึงเดี๋ยวให้เราตื่นขึ้นมาแล้วก็ปรึกษาทุกคนถ้าเกิดว่าเลี้ยงนางบีเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้บ้านนางบีมีพื้นที่เยอะแยะนะคะก็อาจสิเฮ็ดอันนั้นอันนี้นะคะมื้อเจ้าค่ะแต่ว่าก็คิดอีกมุมนึงค่ะว่า โดยธรรมชาติของเต่าเขาอาจจะอยากอยู่แบบธรรมชาติอย่างสี่นะคะเขาอาจจะอยากอยู่แบบธรรมชาติแต่ ทำยังไงถึงจะให้พ้นเงื้อมมือของคนใจร้ายจังสี่แหมถ้าเกิดว่าเอาไปมอบให้ศูนย์อนุรักษ์ กะทาเบิ้งค่ะมุเจ้าค่ะเขาสิรับบ่ เขารับอยู่หรอกเนาะ ก็ดีเด้คันเอาไปจังสั้น ก็ดี ถามไอ้สติ๊กก่อน ว่าไอ้สติ๊กอยากเลี้ยงเองบ่จังสี่แหมเพิ่นขึ้นมามุเจ้าเอ้ยเขามีแต่แบบ อันอีหยังก็ดอกหญ้าเต็มหัวเขาไปเบิดเลยค่ะมือเจ้าขานั่นแหละ ความฝันเมื่อคืนเนี่ยกับนางบีกับฝันไปยังสั้นน้ำค่ะมือเจ้า ฝันดีเติบอยู่ ข้าวเมานั้นอยากกินข้าวเมา ข้าวเมาอ่ะ ซื้อข้าวเมาให้หน่อย100เขากำลังออกมา แล้วก็ใส่ไอ้นั่นน่ะคลุกใส่มะพร้าวอ่อนเนาะมุเจ้าเนาะ แทงอายุค่ะเท่าไหร่คะโอ้ แทงอายุ <laughs> เลี้ยงเองถ้าเกิดว่าเลี้ยงเองนางบีก็จะทำแบบนี้เลยค่ะ นางบีจะทำคอกให้เขาแบบดีๆเลยยังสี่แหม่มุเจ้าค่ะ เฮ็ดมองให้เขาอยู่แบบดีๆเลยยังสี่ อีหลีเด้ เนาะมุเจ้าเนาะมาซึ่งเต่าโผล่ให้เห็นซึ่งกำลังจะตรงกับวันเกิดนางบีพอดีค่ะมุเจ้าขานางบีเกิดอีก2 วันข้างหน้า นางบีเกิดวันที่4มุเจ้าเพิ่นกับม้าแบบ โหเต่าอย่างไม่ใหญ่คักใหญ่แน่แท้ไม่เคยเห็นเต่าบกที่แบบว่าใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ อีหลีเด้ ใหญ่แบบโพดว่าหนูมีตังไหมอ่ะ
ยังไม่ได้ใช้หนี้แอนตี้เลย เมื่อวานยืมเงินสดแอนตี้เลย
บ่มีตังค์ซ้ำ
ไป
บ่มีตังค์ บ่มีเงินซื้อข้าวเหมากินดอกหมู่เจ้า ฝนก็สิฝนก็
โอนไม่ได้หรอ
ตก
โอนเอาก็ได้มั้ง
2 ถ้วย 50ว่าซั่น
โอนมันไปแล้ว
ใช้ความเชื่อตัวเองค่ะเอาความสบายใจของเราเนาะเอื้อยเนาะ เนาะเอื้อยเนาะอีหลีได้ละเนาะ เมื่อไหร่คลอดลูก อีก5 อาทิตย์ค่ะ ใช่ค่ะแม่เป็นคนคิดบวกตลอดก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอีหลีเด้ หมู่เจ้าค่ะ
พี่มาอีกแล้วอ่ะ
เอาให้ศูนย์อนุรักษ์ค่ะดีที่สุดจะได้ไม่กักขังเขาให้เขาเป็นอิสระ เป็นอิสระ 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 ศูนย์อนุรักษ์เพิ่นเสียไปปล่อยใส่ล่ะ ก็สิไปอยู่ในสวนสัตว์อีกบ่ จริงๆแล้วนางบีก็อยากปล่อยลงทุ่งนาให้เขาเป็นธรรมชาตินี่แหละค่ะหมู่เจ้าขาเว้าอีหลีเลย แต่ว่านางบีไม่เห็นถึงความปลอดภัยค่ะหรือว่าสระบัวหน้าบ้านของนางบี ดีปะ สระบัวหน้าบ้านดีไหมคะ สระบัวนั้นของนางบีอูใหญ่เติบเด้หมู่เจ้าขาใหญ่นะคะเนี่ยสระบัวหน้าบ้านของบี เอา เขาสิอยู่ให้ปะล่ะ เอานี่เสร็จแล้ว
ที่กินกระเทียม
อย่าลืมกาแฟนางบีเช้านี้คุณดื่มกาแฟนางบีหรือยังคะ กินแล้วไปเนาะกาแฟนางบีนี่หมู่เจ้าขาเช้านี่ พากันกินหรือยัง อยากเจอพี่มากเลยกว่าจะกลับเมืองไทยคงอีก2 ปีบ่เป็นยังอดเอาก่อน บ่เป็นยังค่ะ
เอาอีมา
กาแฟของนางบีนะคะหมู่เจ้าขาเป็นกาแฟจอย เด้อ เป็นกาแฟจอยค่ะหมู่เจ้า บ่ได้อันนี้ซ้ำ เออนั่น ขอร้องเถอะค่ะ ให้อันนี้ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวตกเด้อ มื้อนี้ขออีก 1 วันค่ะ ขอถ่ายงานให้เสร็จก่อน ทำงานให้เสร็จก่อน อย่าฟ้าวตกเด้อ เทพบุตรเทวดาเอ่ย กาแฟของวีเป็นกาแฟจ่อยนะคะ หมู่เจ้าขา เป็นกาแฟลดน้ำหนักนั่นเองเด้อ ผู้ใดอยากกินนะคะ สั่งซื้อได้เลยค่ะ สั่งซื้อได้เลยค่ะ ตอนนี้บ่มีโปรโมชั่นค่ะหมู่เจ้าขา บ่มีโปรโมชั่นก็กิน กินโลดค่ะ กินดี เออ กินดีอีหลีค่ะหมู่เจ้าขา กินแล้วจ่อยแหม เมื่อคืนอยากรู้ว่าตัวไหนขึ้นมากินกับข้าวอยู่บนโต๊ะเนี่ย อาร์ตี้จะไปไหนอีก เป็นอีหยังอีก ที่สุรินทร์ เอา ตักไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวนางบีมาใหม่นะคะ